สวัสดีครับทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักตั้งแต่ตักบ้านจากกันโยกครับดูใน SnowRunner วันนี้เจอกันสองวิดีโอเลยนะครับผม นะครับผมว่ากันไปแล้วกันนะครับโยมมาเดี๋ยววิดีโอนี้ ต่อจาก part ที่แล้วเอ้า มันหายคว่ำแล้วอ่ะท่านผู้ชม มันหายคว่ำแล้วอ่ะโอ้โหได้ไงครับเนี่ยได้ไงครับเนี่ยเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอารถไถพี่เอารถไถ เออเดี๋ยวผมจะเอารถไถนะครับผมรถไถเราอะธรรมดาน่ะ มาทำงานเอ่อไถนาตรงบริเวณนี้นะครับผมไถตอนกลางคืนเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอะไรงั้นเหรอ เพราะว่าถ้าเป็นแมป ดี แอล ซี จะไม่สามารถ skip เวลาได้นะครับทุกคน จะไม่สามารถ skip เวลาได้อ๋อเราต้องอ๋อเราต้องทำภารกิจนี้จบแล้วก็ถึงจะปลดล็อกไอ้นี่เหรอปลดล็อกรถใหญ่คันใหญ่เหรออ๋อน่าจะใช่ครับผม คิดว่าน่าน่าน่าจะใช่นะ โอเคทั้งนั้นก็เราก็ เดินหน้าทำภารกิจไปเรื่อยๆละกันนะครับผู้ชมครับเอาละ อันนี้ K เจ็ดร้อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเอา K เจ็ดร้อยคันนี้ทิ้งกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ไหนๆมันก็น้ำมันหมดละ น้ำมันหมดซื้อใหม่ครับผม รวยแต่ว่าผมคิดว่านะไอ้ปั๊มน้ำมันมันต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆครับทุกคนครับ ผมผมผมเดานะผมเพราะว่าก่อนตอนโหลดเข้าหน้าเกมอ่ะมันจะมีรถน้ำมันแล้วก็มีรถน้ำมันไปจอดที่ตรงตรงนั้นอ่ะตรงตรงปั๊มนั้นอ่ะเออตรงตรงที่ไอ้ที่ตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรน้ำมันเนาะตัวขุดเจาะน้ำมันอ่ะเออ เดี๋ยววันนี้เอารถไถนี่เลยคันนี้เลย แต่อู เดี๋ยวจะลองเอาไปไถนาดูไปไถเลยครั้งแรกเลยนะที่จะเอาคันนี้ไปไถนาเนาะท่านผู้ชม นี่จะเป็นครั้งแรกของเราอ่ะเดี๋ยวดูการแต่งนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกของเรานะครับทุกคน ที่จะเราจะเอาคันนี้ไปไถนานะครับผมมา ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อตื่นเต้นเอ้ยไม่ใช่ตื่นเต้น ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าเราไม่เคยเอาคันนี้ไปไถนาเลยมีแต่เคยลากนะครับผม จะเป็นครั้งแรกนะครับอันนี้จะเป็นวิดีโอแรกที่เราจะเอาไปไถนานะครับผม พี่เอารถไถไปไถนา ก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับผม เราเอาจะเอาเป็นล้อแบบว่าล้อไถนะครับผม อันนี้เป็นสลิงนะครับทุกคน เป็นล้อรถไถอันนี้ก็จะเป็นอ๋ออะไรวะเนี่ย ข้างหลังเราไม่เอาอันนี้ข้างบนก็ไม่เอานะครับผมข้างหลังเอาเป็นตัวธรรมดาข้างบนก็ไม่เอา หนักเปล่าๆนะครับผม เพราะว่าเราจะเอาไปไถข้างอันนี้ไม่ต้องเอา ไฟเอาสักหน่อยเพราะว่าเราจะทำกลางคืนนะครับผม ข้างหน้างั้นเหรอ อืมข้างหน้าผมมองว่าต้องมีนะเพราะว่า ไอ้นี่มันมันค่อนข้างที่ที่จะหนักแต่ว่าเราไม่ต้องเอาหนักมากเอาสักห้าร้อยกิโลอ่ะ ล้อแม็ก แล้วแต่ชอบนะครับผม อ่ะเอานี้ก็ได้ สีนะครับทุกคนสีผมมองว่าเอาเป็นสีแบบว่า เอาสีส้มๆไหมเออเป็นคูโบต้าอะไรเงี้ย <laughs> คูปตาใช่ไหมเอาคูปตา สีก็ตามแบบว่า ตามใจเราได้เลยนะครับผมโอเคแต่งเสร็จเรียบร้อยเราก็กดออกได้เลยครับผม เฮ้ยมีอีกเหรอมีมีอีกอันนึงเหรอ อ๋อที่สองไง อ๋อเราก็แต่งเราไม่ใช่เหรอ เออมึงมึนอะไรของมึงเนี่ยเออออกมาเลยเยอะคำ แต่ว่าผมเดี๋ยวผมก็จะรอเช้าอยู่ดีอะเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมเอาคันหลังอะไปไถด้วยนะครับผม เปิดไฟหน่อยโอ้สว่างมาก เดี๋ยวผมก็จะรอเช้าอยู่ดีนะครับผมผมก็จะไถให้ดูกลางคืนสัก อ่าสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะไปไถตอนเช้านะครับทุกคน เพราะว่า แหมน่าเสียดายแบบนี้มันข้ามเวลาไม่ได้ดิ เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปมันต้องถ่ายกลางวันนะมันถึงจะมองเห็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ รถคันนี้แม่งแรงชิบหายเลยว่ะ แต่ล้อหน้ามันชอบเอ้ยล้อหลังมันชอบออกก่อนล้อหน้าดิ ประเด็นอันนี้จะเป็นรถไถแบบจริงๆเลยนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผม โอ้ดูดูดูอย่างเงี้ยไฟออกเป็นลำเลยนะครับผม ล้อใหญ่ๆอย่างนี้คนดูคิดว่าจะติดไหม คนดูโอ้โหมันต้องกดให้ล้อหน้ามันวิ่งด้วยไม่งั้นมันถลายนะครับผม อืมไปดูฟังเสียงแต่ได้ไม่ได้ฟังนานอุ้ยสุดยอด สุดยอดผมจะเดินทางไปตรงบริเวณแปลงนาของเรานะครับผมที่กำลังไถอยู่นะครับผมได้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้หรือว่าจะตรงไปอ้อมนู่นก็ได้นะเออตรงไปอ้อมนู่นก็ได้ดีกว่าไปอ้อมตรงไปอ้อมนู่นดีกว่าเดี๋ยวไปเปิดแมปด้วย นะครับผม เดี๋ยวไปเปิดแมปด้วยกำลังเดินทางไปครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะครับ โอเค กำลังเดินทางไปกำลังเดินทางไป โอ้ยอุ้ยนกบินผ่านนกอะไรวะเนี่ย นกอะไรวะท่านผู้ชมเมื่อกี้อ่ะโอ้โห นกแสกหรือเปล่า เออ มึนชิบหายสมัยตอนผมเรียนอยู่ช่วงมัธยมหรือประถมนี่แหละ ไปเข้าค่ายลูกเสือเขาบอกว่าถ้านกแสกร้องจะมีคนตายไอ้บ้าเอ้ยมึงพูดทำไมวะเนี่ย จะพูดทำไมแล้วไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วตอนกลางคืนกลางเต็นท์นอนแล้วมีเสียงนกร้องแล้วบอกว่านกแสก แล้วมึงจะพูดทำไมวะ <laughs> สมัยนั้นก็แบบโอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เออ โอเคเดี๋ยวเดินทางไปก็ได้อุ้ยดึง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 แหมดึงดึงถ้าปิดไฟเป็นยังไงปิดไฟก็พอมองเห็นนะครับแต่เปิดไฟก็เห็นชัดเจ๋วเลย ไฟเกมนี้มันสว่างกว่าไฟ อ๋อยี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมไฟยี่สิบสองถ้าเป็นรถมอดเนี่ยคือบางคันก็มองเห็นนะครับบางคันก็จ้าเกินบางคันก็มองไม่เห็นเลยนะครับผม อันนี้คือเครื่องปลูกนะครับน่าจะเป็นเครื่องปลูกแต่ว่าเราเรายังไม่ได้ปลูกเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปชนเขา เฮ้ยไม่ใช่เครื่องปลูกเลยน่าน่าน่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับผม ใช้ได้นะใช้งานได้นะ สามารถเอามาเอาต่อเราได้เลยนะครับผมใช้งานได้ใช้งานได้เอามาต่อแล้วก็เปิดได้เลย เอามาต่อแล้วก็อุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยกูนึกว่าสุสานในบ้า ต่อไม้ครับผม ก็ก็เกลือ เราไปเปิดจุดด้วยไหนๆก็เราก็มาแล้วไปเปิดจุดสักนิดนึงเดี๋ยวเลี้ยวไป นะครับผม นั่นแหละน่าจะหอคอยนั่นนั่นแหละ แจ็คถูกอยู่อยู่บนหอคอย เดี๋ยวไปเปิดจุดด้วยนะครับหอว่ามันมีอะไรนะครับผม การเปิดจุดจะทำให้เรา เปิดภารกิจขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชม จะมีภารกิจขึ้นให้เราด้วยนะครับผม โอ้โห เฮ้ยอันนี้มีคืออะไรวะเนี่ยโอ้ยนี่ไงปั๊มน้ำมันโอ้โห สุดท้ายเราก็เจอปั๊มน้ำมันนะครับผม เฮ้ยผมว่ามันออกอุโมงค์ได้แน่นอนเลยเรามีกี่จุดวะที่ยังไม่ได้เปิดหนึ่งจุด โอเคเหลืออีกจุดเดียวนะครับที่เรายังไม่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 ได้เปิดนะครับผม ไปเดี๋ยวเรากลับโอ้โหดูไฟ หมอกหนานะครับผมแสงออกเป็นลำเลยอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินทางไปที่ หน้างานนะครับผม เออ ตอนนี้เราข้ามทางรถไฟมาแล้วนี่หว่าเราจะข้ามกลับใช่ไหมโอ้ใช่เลย โอ้ใช่เลย สังเกตได้ว่ากลางคืนจะไม่มีเสียงนกร้องนะครับผม ปกติมันจะมีเสียงนกร้องมีเสียงจิ๊ดจิ๊ดเสียงบริเวณรอบข้างนะครับผมในเกมนี้นะ แต่กลางคืนจะเงียบมากเลยนะครับทุกคน โอ้โหกลางคืนนี้โคตรเงียบเลยเนาะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร กลางคืนเงียบจัดเลยว่ะเราเราไถกลางคืนไหมผมไถนาตอนกลางคืนเลยไหมนี่ออฟโรดครับผม อือ อืมลุง ตู้แอร์ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตู้ ตู้เอ่อ ถ้าไม่ไม่ใช่ตู้แอร์น่ากลัวอยู่นะครับผม แต่ไม่เป็นไรเราถึงนาละ ถึงนาลูกค้าละ นี่ไงนาลูกค้าอยู่นี่ไงนู่นน่ะเห็นไหมนู่นน่ะ หวัดดีครับหวัดดีครับเสียนะครับผม เออแต่ถ้ารถหมดน้ำมันก็ เอ่อสามารถ มาเอาไปเติมได้นะครับผมไปรับน้ำมันที่ปั๊มแล้วก็เอามาเติมให้รถเราได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปใส่ตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวไถเลยแล้วกันนะครับทุกคน อุ้ยมืดสนิทเลยอะตอนเนี้ย ตอนนี้คือเห็นแค่ไฟเรานะท่านผู้ชม มืดสนิทเลยอะ มืดจัด มืดสนิทเลยอ่ะเออ เฮ้ยเอาต่อไม่ได้เหรอ โอ้โหต่อไม่ได้ท่านผู้ชม ชิบหายแล้วต่อได้แค่ K เจ็ดร้อยอะไรวะ โอ้โห ห่วงพี่จะห่วงไปไหนเนี่ยลูกพี่เออ แม่งเอ้ยต่อไม่ได้ว่ะรถไถคันนี้ต่อไม่ได้นะครับทุกคน โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยนี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ยสี่ทุ่มเองโอ้โหมึงช้าชิบหายเลย สี่ทุ่มมืดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยต่อไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน ผมลองใหม่ดิเผื่อมันจะได้ อ่ะ ไม่ได้จริงๆว่ะโอ้โหอะไรวะ ถ้ามันได้มันจะขึ้นเหรอ เอ่อขึ้นสีเอากูลากอย่างนี้ก็ได้เอา ลากแล้วลากไม่ไปไป ลากไป ไปไม่เลย ไม่ไปเอ้ยเอาสีล้อหน่อยเอา แล้วมันไถให้ปะ อันนี้สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะไม่ไม่ไถให้แล้ว โอ้อะไรวะมันต้องต่อตรงนั้นน่ะ โอ้โหแม่งแล้วต่อไม่ได้นะครับผม ใครแม่งจะไปรู้อ่ะ ต่อไม่ได้อ่ะใครมันจะไปรู้อ่ะ โอ้มันต่อไม่ได้ว่ะทุกคนเออเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีครับเนี่ยเอาไงดีเอาไงดีท่านผู้ชมเอาไงดีเนี่ยมันต่อไม่ได้แสดงว่าภารกิจนี้เราก็ fail ดิทั้งนั้นอ่ะ mission fail โอ้แสดงว่าภารกิจนี้เราก็ fail ดิท่านผู้ชมเอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ fail ครับผม fail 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 โอ้โหอ่ะตรงนี้มีหลอดไฟด้วยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมก็มันก็ fail ดิถ้ามันต่อไม่ได้อะเนาะถ้างั้นอ่ะ ใช่ปะ บ้าจริงๆเลยเชียวโอ้แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย เอาไงดีเนี่ยท่านผู้ชม มันก็ fail ดิถ้างั้นอ่ะ โอ้โหผมว่าจะเอามาไถเนี่ยเอาลองอีกสักตั้งหนึ่งไว้ แล้วเป็นตอนกลางตอนกลางคืนด้วยเนี่ยอือหือ อีกสักตั้งหนึ่งเอาไหม สักนิดหนึ่ง อ่ะเนี่ยมันไม่ได้เลยมันต่อไม่ได้มันต้องขึ้นสีดำนะครับมันถึงจะต่อได้ อ่ะเดี๋ยวลองเอา K เจ็ดร้อยมาลองดูดิ K เจ็ดร้อยไถตอนกลางคืนดูดิจะเป็นยังไงวะ เออ อ๋อ เอา K เจ็ดร้อยมาไถตอนกลางคืนดูนะครับผม อ่ะสตาร์ท K เจ็ดร้อยเปลืองน้ำมันชิบหายเลยนะเอาตรงๆนะ เปลืองน้ำมันมากๆเลยนะท่านผู้ชม ไฟมีแค่นี้เหรอสองดวง ไม่โอ้โหไม่ค่อยสว่างเลยว่ะ เนาะ เป็นไฟหลอดไส้นะครับผม ถ้าถอยหลังอันนี้ติดปะอ๋อไอ้ข้างหลังนี่จะติดไฟหลอดไส้นะครับผมไฟ เป็นไฟยุคเก่าครับผมไฟหลอดไส้นะครับผม ถ้าเป็น K เจ็ดร้อย มันจะติดให้เลยนะครับผม เนี่ยมันจะขึ้นสีดำๆแบบเนี้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพี่มึนอะไรเนี่ยลูกพี่ เออขึ้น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  อันนี้เก็บได้ปะนี่เก็บได้ปะ เก็บไม่ได้อีกแม่ง ต้องสตาร์ทเครื่องอีกโอ้ อะไรของพี่วะเนี่ยเฮ้ย มึนชิบหายเลยอะไรของพี่วะเนี่ย โอ้ ผมก็ต้องได้มาช่วยอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยผมก็ต้องได้มาช่วยอีกใช่ไหมเนี่ย เอามามามาช่วยก็ช่วยอ่ะถือว่าเพื่อนกันไว้ โอ้โหโคตรสว่างเลยไฟอ่ะ สว่างกว่า K เจ็ดร้อยเยอะเลย อ่ะก็สรุปว่าก็คือ ก็มาช่วยกลางดึกนะครับผมเฮ้ยมันต้องดึงไปฝั่งนู้นนี่มา แม่ สรุปก็คือมาช่วย K เจ็ดร้อย กลางกลางคืนนะครับผมอืมวิดีโอนี้นะมาช่วย K เจ็ดร้อย กลางคืนนะครับผมแม่อะไรวะเนี่ย อืมอ่ะผมไม่ได้เอามาถ่ายนะผมผมเอามาช่วย K เจ็ดร้อย <laughs> ผมไม่ได้เอามาถ่ายสักหน่อยนึง K เจ็ดร้อยความกลางคืนครับผม K เจ็ดร้อยความกลางคืนโอเคช่วยกลางดึกไปเลยแต่ยังดีนะไฟมันสว่างเนาะ ปึ๊บโอเคโอเคโอเคเอาไหมเอาไหมเอานะท่านผู้ชมเอานะ เอานะสามสองหนึ่งเยอะโอ้ถอยหลังถอยหลังไม่ใช่ไม่ใช่เดินหน้า อืดโอ้ย อืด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มาเลยไม่มาเลยไม่มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มาเลยเหรอ ไม่มาเลยเหรอพี่เอาดึงผ่านก็ได้ไหม อืด อืดอืดโอ้โหไม่มาเลยเหรอไม่มาเลยเหรอ นี่พี่จะไม่มาเลยเหรอลูกพี่โอ้ โอ้โห เฮ้ยผมถอดไอ้ถอดไอ้นี่ออกได้ปะ ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด พี่จะไม่มาเลยเหรอพี่พี่จะไม่มาจริงๆเหรอลูกพี่ เอาหัวดูลองเอาหัวดูดิ หนึ่งสองสามอืดอืดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละขึ้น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  ขึ้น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  อืดโอ้โห อืดอืดอืดอืมอืม เฮ้ยแต่มันลากไหวนะท่านผู้ชมแต่ว่า ผมมองว่ามันติดที่ เออ มัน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 ไม่ลงล็อกอะ ถ้าเราเก็บไอ้นี่ถ้าเราถอดไอ้มันจะลงได้ปะ ลองดึงตรงนี้ดูนี่หนึ่งสองสามอืด อืมขึ้นเร็ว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  โอ้โห มันพับอะไรอย่างนั้นวะเนี่ยอืดอืดอืดอืมอืมอืดอืดพื้นที่ไม่พื้นที่ไม่น่าคว่ำแม่งก็คว่ำอ่ะ มึนชิบหายท่านผู้ชมเมื่อ พื้นที่ไม่น่าคว่ำสักหน่อยแม่งก็คว่ำไอ้บ้า แหมรถไถคันนี้แม่งก็ ต่อพ่วงไม่ได้โอ้โห แสดงว่าต่อได้แค่รถไถใหญ่สินะ อืมผมดึงอยู่นะครับผมผมดึงอยู่นะตอนนี้ โอ้ขึ้นไหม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 ไม่ขึ้นครับผมไม่ขึ้นครับ แหมไม่ขึ้นครับผมโอ้ ช่วยกลางคืนเลยครับผมอาจจะมืดนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะแต่ก็พอมองเห็นอยู่เนาะ ช่วย K เจ็ดร้อยตอนกี่ทุ่มวะเนี่ยน่าจะเที่ยงคืนนะครับผม อ่าตีหนึ่งแล้วหนึ่งสองสาม มันไม่ขึ้นเลยว่ะเดี๋ยวดิเอาใหม่ดูดิ ลองเราลองถอดพ่วงดูไหม เปิดไฟดิ แหมไฟมึงชี้ขึ้นฟ้าเลยเนาะลูกพี่เนาะ อ่า ถอดพ่วงยังไงวะ อันนี้ไงผมถอดพ่วงละอ่ะ อ่ะ ผมถอดพ่วงแล้วท่านผู้ชม อ่ากดไปดิสลับไปดิเออ แล้วมึงจะปิดไฟทำไมเนี่ยเฮ้ย อย่าปิดไฟดิเดี๋ยวเอาไอ้ K เจ็ดร้อยขึ้นก่อน อือเอ้ยโอ้โหขึ้นแรงยิบหาย แล้วก็เดี๋ยวเอาผานขึ้นนะครับผม ไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่านะพื้นที่ไม่น่าคว่ำมันก็คว่ำจนได้เนาะ หนึ่งสองสาม อือเอ้ยไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้นว่ะท่านผู้ชม ไม่ขึ้นว่ะเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะท่านผู้ชม ลองเอา K เจ็ดร้อยไปเอ่อ อันนี้ดูไหม เออเหยียบเหยียบเหยียบ ไม่แม้ไฟไม่สว่างเลยอะ K เจ็ดร้อยอะอะไรครับเนี่ย อะไรของพี่ครับเนี่ย ไฟไม่ค่อยสว่างเลยว่ะ เนาะ ไฟมันดูมืดๆอะ แล้วคันนั้นมันก็เวลาเราลงรถไฟไฟไฟไม่ฉายนะครับผม เออ อ่ะโอเค เดี๋ยว มันมันต่อไม่ได้เหรอ มืดไหมท่านผู้ชมมืดโคตรมืดเลยเนาะ โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอาเฮ้ยต่อไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยมึนอะไรเนี่ยพี่มึนอะไรเนี่ยลูกพี่ แม่งต่อไม่ได้ไอ้บ้าเออ ขึ้นดิเออขึ้นขึ้น โอ้โหไอ้ผ่านในความแม่งต่อไม่ได้ท่านผู้ชม โอ้โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ มืดก็มืดสวัสดีครับ